ที่ปากก่อนนี่มา
มาพริกปลาปลามาพริกปลาในยาม
บอบอ เปลี่ยน
มีไฟเนาะ
เดี๋ยว
ปลาได้ครับ สูตรเด็ด เออซิมมึงมา หืม
นี่มาสมีแล้ว
พอดีแล้วมั้
อืมพอดี
เดี๋ยวลุงตามบักหลาตามนี่เดี๋ยวลุงจะเอาแนวไทยให้
วัดเดี๋ยวเลี้ยว
หืม
เก็บนี่อุ้ยบอบอ
ใส่กุ้งดิบใส่กุ้งสุก นี่ทั้งกุ้งดิบกุ้งสุก
บอบอใส่ นี่ว่า นี่ว่าจงจำเลยแบบตอนนี้นิ้วก็จะเรียกนี่นี่น้ำปลาจะนี่
น้ำปลาจังหน่อยนิ้วใส่เลยลุงตามให้ รอยัง
ก็นี่แหละ
ใส่ผงชูรสปะ
เอืม นี่ว่าใส่
นะ
ใส่บักเขือเทศนิดนึง
เอ้ยเอามาบักหลามาใส่ดิเอาเนี่ยยังมาเนี่ยเอาไหนเนี่ยลุงจะบอก
เออนี่นี่ว่าใส่ผงชูรสอ่ะมันต้องไปใส่บักเขือเทศ
<laughs> ไปมึง
ใส่ผงชูรสนั่นแหละ
ผมคิดว่าเขาไปไหนวะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ประกอบวะใส่ปูปะ
ฮะ
ใส่ปูอยู่ปะ ผมคิดรถให้ด้วยเหรอวะ
ไม่ได้ใส่ไหมเฮ้ยสีคือจังน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย
ซีฟู้ดเลยวะจิ้มมึงยังรายการปะ
เอ้า เฮ้ยแต่รับคือจังข้าวเหนียวเลย
โอ้นี่ นี่นี่ผมคิดรถเนี่ย
เออมาใส่เออนี่ละเฮ็ดหน่อยๆ
เนาะ เออ
แปลกง่าย
ไงวะ
เปิดให้นี่เปิดเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาตักจังเลย เออ มาเร็ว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 
อ่ะ
หืม
เดี๋ยวลุงทานนะอันนี้นี่ซ่อนนะนี่เขาก็มีนี่
อ๋อเอาซ่อนนี่ไปไว้
อันถือปากลาจับเดี๋ยวจับสองมือเดี๋ยวเออตรงนี้เลยทายเดี๋ยว
เอาเลย
พอยัง
เอาแล้วเอา
สูตรเด็ด
ปิดฝา ปึ๊บ
ปิดฝาจากนั้นเราใส่อะไรอีก ตามก่อนยกยกยกก่อนนี่ปากลาจำยกยกก่อนเนี่ย
เราเก็บแบบ
ยกยกนี่ซิมหน้ามันนี้เป็นไงมันได้การยัง
เฮ้ย
ใส่น้ำตาลวะ
นี่ว่าใส่น้ำตาลนี่แหละใส่น้ำตาลนิดเดียวก็พอแล้วมันหวาน
ฮะ เดี๋ยวพวกลายย่อพวกลาจิ้มไม่ดิพวกลาลองจิ้มไม่ดิ มันจะฮื้อบ่คือเก่าบ่ใส่น้ำตาลปี๊บบ่
อืม แซ่บว่ะ
น้ำตาลหน่อยบ่
อืมจักหน่อยเอาก้อนเดียว
เอาเอาจะก้อนก้อนไหนจีบบ่
ก้อนเดียวพอแล้ว
ครับเอาตามยอกยอกยอก ยอกยอกพวกลากับจิ้มเบิ้งพวกลาตามกันเนี่ย ไปไหน ไปไวเด้อ เดี๋ยวมาตามเรามาซิมพร้อม
จะไว้ยังไง เอานี่ใส่น้ำเนี่ย
บีบยังบีบวะ
งั้นเอาเอาใส่นี่นี่ เอามานี่
เอาตามเองเลยปะเนี่ย บีบจวดซิมึงยัง ใส่ไปกินไม่ได้เด้ ตามปะ
เอากระหามกินที่ล่ะห้ามกินให้นั่นเลย
<laughs> กินแต่หน้าอันวะ
นิว อืมกินได้
เอาตามมึงได้ปะเนี่ย
อืมผงชูรสมาอีก
ผงชูรสนี่
ตอนนี้
น้ำตาลใส่แล้วซีมึงยังนิ้วซีมึงยัง
เอาพริกมาหน่อยหนึ่ง
เอาจับกันเลย
นวลไหวตาเนี่ยเนาะ
ใส่มะเขือเทศปะ
อืมนี่เรา
ใส่สะระแหน่ไหม
นะ มันจะเป็น
เออ หอมก็มีใส่หอมปะ
เออเราเห็นเขาใส่หอม แม่ตัดเอาหน่อยๆอะ
ตัดบักลาตัดไป
บัวบัวยานมีดบาดนี่
ใส่หลายปะ
บัวลุงลุงช่องหันเลย
แกะก่อนดิแกะก่อนไหม
ใส่พริกน้ำนี่นี่มันต้องใส่มือไปสาม
เออ ใส่กุ้งไหม
เอามานี่
เอามึงสี
ดีดีดีบ่ต้องใส่หลาย
ใส่หอมพอใส่อย่างนี้ปะเนี่ย
อืมสมีแหละพอ
ตามย่อๆซีมึงนี่ซีมน้ำนี่เป็นไหนเดี๋ยวลุงซีมึง อันนี้เขาออกเนาะ
เอา แซ่บปะ
<laughs> ซีมึงนิ้วซีมึงดิ
นี่แซ่บปะ
ใช่ปะ
อืมเอาซ้ำนี่แหละไป
เอาทำนี่ยังเอาอย่างใส่เยอะเอาปั๊มเอามือใส่อีกดิใส่ตอนแล้ว
อืม ซ้ำนี่แหละเสร็จแล้ว
ใส่หนวดไหมใส่หนวดไหมใส่หนวดนี่อร่อย
อืมใส่หนวดมัน
กุ้งกุ้งแล้วแก่ไหม
อืมเอาเอาไปจากตัวนึงบันนี้ลุงลุงช่องกะกะทอดตัวนึงแม่ให้มันครบสามตัวคือโต
ทอดเอาวะ
เออเอา
ทอดเอาหรือต้มเอาใช้ทอดวะ
แม่ต้มต้ม ต้มเอาคือจังตุน
นี่เดี๋ยวลุงใช้สามสามตัวแล้วเนี่ย อันนี้แกะแกะใส่เลยเนาะ แกะใส่สามตัวเลยเนาะ มึงหลอกมาละนุนิ้วกินดิบไหมล่ะ
ฮะ
กินดิบป่ะ
บัว
กินสุกเนาะ
อืม
เอาแกะเออบักหลาแกะใส่เลยนี่เอาแกะบักหลาแกะใส่นี่
โอ้ยแกะโคตรง่าย
อยากมาระวังมือด้วยนี่แกะเอาเก็บไป
เอารู้แล้วแกะ
โอ้แซ่บว่ะแซ่บว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ใส่มะเขือเทศไหมเนี่ย
เฮ้ยตั้งตั้งตั้งแต่อยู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 ่เฮียนอยู่อ่ะอยู่อยู่อยู่ทอดไอ้ไอ้ไข่เองเนาะ ทอดทอดไปทอดมาใส่เครื่องปรุงมั่วๆนะแซ่บเลย
แซ่บใส่ว่ะ
เออใส่เครื่องปรุงมั่วๆ
เดี๋ยวลุงจะต้มไข่กันใส่ใส่ไข่ต้มอีกลูกเนาะ
บ่
ฝานฝานฝานใส่
เออ
เนาะ
เออนั่นนั่นน่ะให้ให้มันเป็นฟอง
เออเดี๋ยวหนึ่งได้เดี๋ยวลุงเอาไข่
เอาเอาเอาไข่ขาว เอา
เอาได้ไข่ขาวมา
เออเอาไข่ขาวอย่างเดียว
อืม เอาเอาจักลูก
ฮะ
เอาจักหน่วยสองเนาะ กำลังพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปทอด
ใส่ไข่ครับพี่น้อง
นี่ใส่ถุงไปเลย ล้างมือนะ
มึงหลาใส่ตัวเนี่ย ขาว่าแกอายครับ
โอ้ไปล้างมือฉันไม่ดีกว่า
ใส่สามตัวเลยเนาะ
อืม ลุงชอบแกะไปเป็นแล้ว
ใส่อายอายอาย กินมาแล้ว เดี๋ยวลงมาพี่น้องครับเบิ่งเด้อ ใส่อย่างเนี้ย
อืม
ลองซีมึงดิตำย่อๆกันนึง เดี๋ยวไม่เห็นนะ เป็นไง
อืมแซ่บ
ยังว่าตามเข้าเคียงเลยลองตำย่อๆเข้าไปมันเข้ากันเนี่ย ตำอีก
เอาใส่ปูยัง
ใส่ละใส่ปูปะตำกันบักหลาตำมากัน
อืมใส่เนื้อปูนี่หว่า
ตำเราก็ลองซิมมึงดิ
เอาทำนี่ล่ะ
เอายัง
แซ่บเลย
เกือบเสียว่ะ พอยัง
ชิมมึงดิ แซ่บเลย เออสมีละเออ
พอยัง จานจาน
ว่าบัดนี้กะฮะ จานเลย
จานมา
นี่ว่าใส่นี่เลย
เออใส่ไหนครับ
ใส่ลงไปบ๊ายบาย เอาลุง
ไหนซ่อนไว้ไหนเนาะ
เอาลุงช่วงพ่อจอยบอกว่าบ่ลงมาดิ
อืมเดี๋ยวพ่อจอยก็ลงมา
เอาพ่อจอยบอกว่าบ่ลงมา เอาเราไปกินเทิงเทิงเกี่ยว
อืมเดี๋ยวเขาไปกินถึงเนาะ เอา
เอาไปกินเทิงเทิงโหลด
ได้การเลยเนี่ย แซ่บปะ
เอาหนูใส่เครื่องปรุงมั่วๆดิ
แซ่บเสียปะแซ่บปะ
มั่วมั่วบักคักอะ
มั่วปะคักมั่วปานใด ฮะ
ใส่มั่วๆเลย
<laughs> แซ่บแซ่บเสียปะ
แซ่บเลย เออแซ่บเลยตั้งใจอยู่บ้านนู่น ใช่เนี่ย
พอยัง
พอแล้ว เพราะที่ว่าเดี๋ยวมึง หอม แต่ว่าได้กินมะนาวว่าได้หอมปานใด
พอยัง
พอแล้ว
เอาใส่นี่เพิ่มเอาใส่หนวดเพิ่มมั้ง
บ่บ่บ่ต้องใส่
ใส่ปะ
เอาออก
พอแล้วปะ
เดี๋ยวพ่อคนให้เข้ากัน
มา
เอาไปกินเพิ่มๆก่อน
ไป
ไป ไปเรา
ไปพี่น้องเก่งเทิงได้ปะเนี่ย
ไปบัว ไปปะ เฮ้ย ลุงช่วงที่ไม่เปิดไฟปะ
หรือปลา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 มานะ
เฮ้ย
ไป
อืมสิ่งดินถ่ายอยู่นี่
เอาเถอะเดี๋ยวลุงจะไปเอาปลาไหม
โอ้ยลุงช่วงถือลุงลุงช่วงเอากล่องไปไว้ก่อนเด้อ
แป๊บนึงนะ บักหลาเอาเดี๋ยวลุงจะเอาน้ำไปใส่ปลาเอาถ้วยใส่ปลา
เออ ลุงช่วงเอากล่อง เร็ว เร็ว
เอาพอดีแล้ว
เร็วเร็วเอา
นะ
ว่างมึงอ่ะ
สูตรเด็ด
สีลงจังไหนวะน่ะ
ใส่พริกเองเผ็ดเองครับพี่น้องเรียบร้อยเลยตอนนี้ ขนาดพริกอีกเม็ดหนึ่งยังไม่แหลกกันเนี่ยเม็ดหนึ่งพริกเม็ดหนึ่งใส่ที่หลังเนี่ย นี่การหยอดพริกใส่ที่หลังในงานนี่เม็ดหนึ่งเนี่ย
โคตรเผ็ด
เม็ดดี